เราภูมิใจการบินไทยของเรา
ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะ จากงานแสดงเทคโนโลยีระดับโลกค่ะ รวมถึงงานมอเตอร์โชว์ในประเทศต่างๆ พูดถึงเทคโนโลยีรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเนี่ยมีการพัฒนาต่อเนื่องมาเลยค่ะ
อืมครับ
แล้วตอนนี้ค่ะก็มีการต่อยอดไปถึงการผลิตเป็นรถเมล์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว และตอนนี้ค่ะที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาเริ่มที่จะนำเอารถเมล์ประเภทนี้มาทดลองใช้กันแล้วค่ะ
อืม อืมครับแต่นี่ยังเป็นเพียงแค่โครงการนำร่องก่อนนะครับคือเขาจะมีการทดลองวิ่งอยู่ที่เมืองมิลตันคีนส์นะครับเป็นเวลา
ค่ะ
5 ปีเต็มๆก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเอามาใช้วิ่งกันจริงนะครับแต่รถเมล์ที่ว่านี้นะครับไฟฟ้าเนี่ยมีคุณสมบัติที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือการชาร์จไฟเนี่ยจะไม่มีสายไฟให้เห็นละเกะละกะพ่วงไปพ่วงมาให้วุ่นวายนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวไปติดตามชมกันเลยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ประเทศอังกฤษค่ะเริ่มทดลองใช้รถประจำทางหรือว่ารถเมล์ไฟฟ้าเป็นครั้งแรกแล้วค่ะตามรอยประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือว่าญี่ปุ่นที่ทยอยเอารถเมล์ไฟฟ้าประหยัดพลังงานแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้บริการจริงค่ะแต่ว่ารถเมล์ไฟฟ้าของเมืองผู้ดีเนี่ยเขาบอกว่ามีความพิเศษที่โดดเด่นกว่าใครค่ะนั่นก็คือความสามารถในการชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าชาร์จไฟฟ้าด้วยไวเลสจากพื้นดินโดยที่ไม่ต้องมีสายไฟอะไรให้ยุ่งยากเลยค่ะ
อืม อืมครับสำหรับเจ้ารถเมล์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับมีชื่อว่าอาริวาเป็นผลงานการวิจัยและก็ออกแบบนะครับของทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ของอังกฤษนั่นเองนะครับคือรัฐบาลเนี่ยเขาเตรียมให้วิ่งบนเส้นทางการเดินรถหมายเลข
ค่ะ
7 ในเมืองมิลตันคีนส์นะครับมณฑลบักกิงแฮมเชียร์ทางตอนเหนือของกรุงลอนดอน นั่นเองเป็น
Clean and quiet, so they represent very
ระยะทางทั้งสิ้น 25 กิโลเมตรก่อน
อื
attractive public service
นะครับซึ่งถนน
มค่ะ
vehicles.
สายนี้เนี่ยมีการจราจรที่
But on the downside, it needs a lot of energy to transport people around all day, and if that's to be done without returning to base for a charge,
ติดขัด ดังนั้นรัฐบาลของ อังกฤษเขาก็เลย หวังว่า รถเมล์ไฟฟ้า นี้จะช่วยลด มลพิษได้มาก โดยคาดว่าจะ
then the battery that the bus...
สามารถรองรับผู้ โดยสารได้ประมาณ
This bus is charged by a novel form of charging, which
800,000 คน ต่อปีเลยทีเดียว เยอะ มากนะครับ
ค่ะมาดูเทคโนโลยี
allows the bus to stop at the end of its route
เกี่ยวกับรถไฟฟ้า รถเมล์ไฟฟ้ารุ่น
and then recharge without being plugged in.
นี้กันค่ะ มีการติดตั้ง แผงขดลวดไฟฟ้านะคะที่บริเวณใต้ท้องรถ
We call this wireless charging. Wireless charging makes all the difference to the performance of this bus because it means that
ส่วน ถนนบริเวณป้าย รถเมล์ค่ะ ก็จะมีการติดตั้งแผง ขดลวดไฟฟ้าไว้เช่น
each time it comes to the end of its route as it cycles round day by day,
เดียวกันเลยเพื่อ ที่จะถ่ายพลังงาน แบบไวเลส
it can take on a little
ค่ะ
อืม
charge.
ซึ่งสำหรับการชาร์จ
ครับ
And with many little charges during the course, this means we can have a much smaller battery on the bus.
แบตเตอรี่เนี่ ยใช้เวลา ประมาณ 10 นาทีเท่านั้น โดยที่รถเมล์ค่ะก็ จะ ชาร์จ1 ครั้ง ก่อนที่จะออกเดินทางแล้วก็อีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วส่วนตอนกลางคืนค่ะที่รถจอดอยู่ที่อู่เนี่ยเขาก็จะ
And so now we can run the bus.
อืม
มีการชาร์จตลอดเวลาเหมือนกันเพื่อที่จะเป็นการสะสมพลังงานไฟฟ้าเก็บเอาไว้ใช้ค่ะ
อืม อืมครับและเพื่อให้หลีกเลี่ยงนะครับมีการหลีกเลี่ยงความ
อืม
ถ้าเกิดความขัดข้องขึ้นมานะครับเกี่ยวกับระบบการชาร์จไฟเนี่ยทางทีมวิจัยก็มีแผนที่จะติดตั้งแผงขดลวดไฟฟ้า
ค่ะ อืม
ที่ป้ายรถเมล์ทุกแห่งนะครับเพื่อให้รถเมล์สามารถชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยได้ตลอดเวลา
ค่ะ
โดยคุณจอห์นไมล์นะครับหัวหน้าทีมวิจัยของมหาวิทยาลัย เคมบริดจ์เนี่ยบอกว่าใน
Is rather special.
อนาคตรถเมล์รุ่นนี้
This is because it can run all day without needing to go back to its base to recharge.
จะถูกนำมาทดแทน รถยนต์ดีเซล 2 ชั้นที่ใช้กันอยู่ใน
Electric buses have a
อืม
ปัจจุบันนะครับซึ่ง
lot of potential with this route,
จุดประสงค์หลักก็เพื่อ ช่
and if we can demonstrate that the vehicles work successfully,
วยเป็นการประหยัดพลังงานและก็อนุรักษ์สิ่ง
ค่ะ
then the route will be open to taking electric buses out onto the road on many routes around Milton Keynes, and not
แวดล้อมไปด้วยในตัวนะ ครับ พร้อมกับยืนยัน ว่ารถเมล์รุ่นนี้จะวิ่งได้ ยาวนานและก็
อืม
only Milton Keynes, but also the rest of the country.
ทนทานกว่ารถเมล์ที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงอย่างแน่นอน นะครับ
So we hope that this demonstration will be the first step
ค่ะขณะที่คุณจอห์ นบินค่ะเป็นสมาชิกสภาเมืองมิลตันคีนส์ค่ะก็
in introducing more electric buses all over the city of Milton Keynes and then all over other cities in the UK as well.
เปิดเผย นะคะว่า โครงการ ทดลอง นี้เนี่ยจะใช้ เวลาทั้งสิ้น 5 ปี และตัวเขาค่ะก็เชื่อมั่นว่ารถเมล์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการลดมลพิษทางอากาศอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือประสิทธิภาพในการให้บริการเนี่ยจะต้องไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ารถเมล์ปกติ
อืม ครับ
โดยทางเทศบาลเมืองค่ะก็จะติดตามผลตลอดระยะเวลา 5 ปีอย่างใกล้ชิดเลยเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักค่ะ
ครับนอกจากเมืองนี้แล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่เมืองตูรินแล้วก็เจนัวของอิตาลีรวมไปถึงเมืองมานไฮม์ของเยอรมนีนะครับก็มีการทดลองระบบรถไฟฟ้านี้ที่มีความคล้ายคลึงกับโครงการนี้อยู่มากนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนที่เมืองกูมิของเกาหลีใต้เมื่อปีที่ผ่านมานี้เองรัฐบาลของเกาหลีเขาก็ได้ทุ่มทุนนะครับติดตั้งระบบชาร์จไฟใต้ดินสำหรับรถเมล์ไฟฟ้าเป็นระยะทางถึง 12 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะได้ชาร์จไฟตลอดเวลาโดยไม่ต้องเสียเวลาจอดรถด้วยซ้ำ
อืมค่ะ
ไป
Then we really
อืม
นะครับ
will have made a landmark.
ค่ะก็เป็นเทคโนโลยีนะคะที่มีการพัฒนาต่อเนื่องเลยคือกลายมาเป็นเทรนด์ใหม่แล้วล่ะค่ะที่รัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยก็พยายามทุ่มงบประมาณในการวิจัยแล้วก็หวังว่าจะนำมาใช้ในการขนส่งประชาชนได้จริงค่ะ
ครับ ครับในส่วนของประเทศไทยเรานะครับก็ค่อยๆตามเข้าไปแล้วกันนะครับตอนนี้อย่างน้อยๆก็มีรถเมล์
ค่ะ
NGV ละนะครับก็ประหยัดน้ำมันขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่รถไฟฟ้านี่ก็
อา อืม
รออีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับเอาละครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ
ใช่ค่ะ